สดทางโมเดิร์นไนน์ทีวีให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะครับ
ค่ะและตอนนี้นะคะเรากลับมาดูบรรยากาศของการเฉลิมฉลองการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ตามจุดต่างๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
นอกจากเราจะส่งทีมงานไปเก็บภาพ บรรยากาศที่ประเทศออสเตรเลียญี่ปุ่นแล้วก็จีน
And we are bringing you the live pictures, not only from abroad, not only from
แล้วนะคะโมเดิร์นไนน์ทีวีก็ยัง มีทีมงานอีกส่วนหนึ่งไปเก็บภาพบรรยากาศที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนหนองคาย
our teams in Sydney, Australia,
สงขลา และก็ชลบุรีมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ
ก็คือทั้ง 4 ภาครวมกัน
Tokyo and from Shanghai.
มา เฉลิมฉลองต่อหน้าคุณผู้ชมทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนะครับซึ่งเรา
We also have our teams in Mae Hong Son, Nong Khai,
จะเริ่มกันที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนกันก่อน
Pattaya, and Hat Yai, all the four regions of
แล้วกันทางภาคเหนือนะ ครับ ซึ่งจะไปพบกับท่าน
Thailand. We're going to be bringing you the scenes
ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ คุณสุพจน์
from all these four
ลาวัลย์ศิริ ครับสิ่งเลยครับ
regions of Thailand for you to see.
The first one is from Mae Hong Son, and now we are
ในนามของประชาชนคนทุกเผ่าชาวแม่ฮ่องสอน
interviewing the governor of Mae Hong Son.
Mae Hong Son is the province located in the northern
ในนามของ ชาวภาคเหนือ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก
region of Thailand.
โปรดดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องชาวไทยทั้งที่อยู่ในประเทศและอยู่ต่างประเทศ จงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดให้สมปรารถนาทุกประการ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
And that the greetings of best wishes from the governor of Mae Hong Son province,
บอกคุณผู้ชมนิดนึงครับที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนแต่ ก่อนเขาไม่เคยจัดงานเฉลิมฉลอง
wishing Thai people in
ใหญ่
ปีใหม่
Thailand and also
โตแบบ
เลย
abroad
นี้ปกติเขาจะอยู่กันแบบ สงบเสงี่ยมเรียบร้อยนะ
to have
ใช่แล้วครับ
คะไม่ค่อยจะมีการจัดงานใหญ่แต่ว่าปีนี้เขาบอกว่าจัดงานแบบสากลแล้วก็เป็นการรวมตัวของชุมชนชนเผ่าต่างๆด้วยนะคะจะสังเกตได้ว่าเมื่อสักครู่นี้มีทั้งชนเผ่ากะเหรี่ยงมีทั้ง
happiness and good life.
ครับ
ม้งมีทั้งลัวแล้วก็ไตด้วย
And the celebration in Mae Hong Son this year is different
มาบ๊ายบายสวัสดีปีใหม่กันนะครับ นั่นอวยพรจากผู้ว่าราชการ
from other years in that
จังหวัดนั่นเองนะครับต่อไปเราไป
it is the bringing Western
ที่ไหนครับคุณเกวลิน
ไปที่ภาคตะวัน ออกเฉียงเหนือดีไหมคะ
tradition as well as bringing
ดีครับ
ปีนี้ค่ะที่จังหวัดหนองคายเขาก็มี
together the different tribes, the hill tribe people to
การจัดงาน ที่สะพานมิตรภาพนะคะชื่อ
ครับ
celebrate the New Year together.
งานว่า ส่งตะวันรับวันใหม่ 2547 ขอเชิญพบกับผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายท่านวงศักดิ์ สวัสดิ์พานิชค่ะ
And next we'll go to the province representing the northeastern region of Thailand at Nong Khai.
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
This is the province located at the border
ชาวไทย ทุกท่าน พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดหนองคาย
between Thai and Laos.
และพ่อแม่พี่น้องชาว ไทย
And again, this is the governors
ในต่างประเทศ ทั่วประเทศ
from the Nong Khai province.
ทั่วโลก ผมนายวงศักดิ์สวัสดิ์พาณิชย์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ด้วยอานิสงส์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ทุกศาสนา ทุกศาสดา และพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบารมีของสมเด็จพระบาทสมเด็จพระบรมราชินีนาถขอได้โปรด ปกปักรักษาอภิบาล คุ้มปกครองพ่อแม่พี่น้องชาวไทย ทั้งในประเทศไทยในจังหวัดหนองคาย ทั้งพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกจงได้มีความสุขสวัสดี ขอให้มีความสุขทั้งกายจิตใจ และ สุขภาพจิต ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นขอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับแต่สิ่งที่ดีตลอดปี
And now the governor of Nong Khai is sending well wishing to <clears throat> Thai people all
2547 นี้ ด้วย
ขอบคุณมากนะครับนั่นคือที่
around the
จังหวัดหนองคายต่อไปครับเราจะไปที่ภาค
world and also into Thailand.
ใต้กันบ้างครับซึ่งภาคใต้แน่นอนครับจังหวัดที่
And Nong Khai is the representative of northeastern region of Thailand.
จัดอย่างยิ่งใหญ่ ไม่พ้น จังหวัดนี้ครับสงขลาที่
And now we are bringing you
อำเภอหาดใหญ่นั่นเองครับ
ขอเชิญพบกับท่านผู้ว่า
down south to Hat Yai in Songkhla province,
ราชการจังหวัดสงขลาท่านสมพรใช้บางอย่างค่ะ
in the southern part of Thailand.
And as you can see, Hat Yai
ครับในขณะ นี้พี่น้องชาว สงขลา
is holding a big
กำลังต้อนรับนักท่องเที่ยวครับที่มาจากทั่วทุกสารทิศโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจาก
celebration
มาเลเซียและสิงคโปร์
And this is again the
มากันเต็มเมือง หาดใหญ่ครับ
governor of Songkhla province, Mr.
เราพาท่านมาที่หาดใหญ่ครับในขณะนี้นะครับ
Somporn Chaibancha.
เรากำลังจัดเข้าดาวกันนะครับ ก็ขอถือโอกาสนี้ครับใน นามของชาวสงขลาหาดใหญ่ครับขออวยพรให้พี่น้องชาวใต้และพี่น้องชาวไทยทุกคนครับประสบแต่ความ
You can see that he is quite relaxing atmosphere, very peaceful.
สุขครับความ
But of course, Hat Yai is the center of tourism in the south
เจริญตลอดปี 2547 และต่อไป และเที่ยง คืนคืนนี้ครับ
and we welcome
เราจะจุดพลุ
the thousands of Malaysian
2,547 ดอกเพื่อร่วมฉลองกับพี่น้องชาวไทยทั่ว ประเทศครับ
visitors and also Western visitors crossing the border from Malaysia to Thailand.
ที่อำเภอ หาดใหญ่จังหวัดสงขลานี่ก็ถือเป็นอีกเมืองหนึ่งนะคะ
And we can really say that Hat Yai is the center of Thai southern tourism.
ที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาท่องเที่ยวกันเป็นจำนวนมากแต่ว่ายังมีอีกที่หนึ่งก็คือที่พัทยาจังหวัด
ครับ
And lastly, the last region that we would be bringing
ชลบุรีค่ะเราจะไปดู บรรยากาศการเฉลิม ฉลองที่นั่นนะคะขอเชิญพบกับท่านไพรัตน์สุทธิธำรงสวัสดิ์นายก
viewers
เมืองพัทยาค่ะ
to look at the celebration is in Pattaya, which is in the Chonburi province in the eastern part of Thailand. This is the capital of tourism beach, the tourism
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพ
beach resort of Thailand.
รักครับ
And again, this is the governor of the Chonburi province, where Pattaya is located.
เนื่องในโอกาส ขึ้นปีใหม่ ปีพุทธศักราช 2547 ผมขออัญเชิญอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขออัญเชิญเดชะพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว
And if you really want to enjoy
สมเด็จพระนาง เจ้าพระบรมราชินีนาถจง
seafood
ดลบันดาล
and also watching, I think Pattaya is recommended.
ประทานพร ให้พี่น้องประชาชนชาวไทย
Very relaxing, it's not so far away from
และชาวเมืองพัทยา จงประสบแต่ความสุข
Bangkok, just only
ความเจริญในตำแหน่งหน้าที่และอาชีพ
100 kilometers, I suppose.
ขอให้มี สุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็ง
The four regions of
แรง
Thailand has
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
different type of
คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จ
entertaining tourist attraction that you can see,
จงทุกประการ
that you can visit.
สำหรับ ในวันนี้นะครับ ทางเมืองพัทยา
Pattaya is a seaside
ได้ร่วมกับทุกภาคส่วน
beach
ได้จัดให้มีกิจกรรมเข้าดาว
resort town close to Bangkok, as Mr. Tata said.
เพื่อเฉลิมฉลองปีใหม่
The southern part of the beach
จึงขอ เชิญชวนให้ท่านทั้งหลายมาเที่ยวชม
cities.
นะครับ โดยเฉพาะ อย่างยิ่งความงามตามธรรมชาติและก็จะมีการจุดพลุเฉลิมฉลองด้วยครับ
Pattaya is not the beach resort town, but it is the center of tourism in the southern region.
มากครับ นั่นคือทั้ง 4 ภาคนะครับที่เราจะมาร่วมเฉลิมฉลองอีกครั้งหนึ่งในเวลาเที่ยงคืนนะครับแต่
ค่ะ
And again, we'll be bringing you pictures of the four regions again
ว่าตอนนี้ผมเชื่อ มั่นว่าคุณผู้ชมทางบ้านคงอยากจะไปดู บรรยากาศที่สนามศุภ ชลาศัยกันแล้วครับ
for you to look at
ถ้าอย่างนั้นเราไปชมกันต่อเลยค่ะ
at midnight.